ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษ ตอนที่ 69 ท่านลุงเว่ย ท่านลุงเว่ย องครักษ์ลับเร้นกายอยู่ตามจุดต่างๆเงียบงัน เสียงอ่อนหวานของสตรีคนหนึ่งดังมา หลิวหยามาหาท่านหัวหน้าอีกแล้ว ความคิดปรากฏในใจของเหล่าองครักษ์ลับ ตั้งแต่หลิวหยาเข้ามาอยู่ในบ้านตระกูลหลิว เมื่อนางมีเวลานางจะปลีกตัวมาหาท่านหัวหน้า สิ่งที่น่าประหลาดคือ หลิวหยามักรู้ว่าท่านหัวหน้าเร้นกายอยู่ที่ไหน เหมือนนางมีจมูกสุนัข หรือนางมีสัมผัสพิเศษ ขณะหลิวหยาเข้ามาใกล้ กลิ่นอาหารโชยมาด้วย จานในมือของนางมีสีแดงและสีเขียวดูสดใส ในหมู่องครักษ์ลับ พวกเขาได้ยินเสียงกลืนน้ำลายเอือกหนึ่ง บางคนมีน้ำลายหยด ใกล้กำแพงรั้วบ้าน หลิวหยามายืนอยู่ใต้ต้นไม้ นางขมวดคิ้ว เบือนหน้ามามองกองไม้ฟืนข้างหลังต้นไม้ ท่านลุงเว่ย ตอนกลางวันร้อนมาก ทำไมท่านไม่มาหลบอยู่บนต้นไม้ น่าจะเย็นกว่า วันนี้ข้าทำก๋วยเตี๋ยวเย็น ท่านออกมาทานเถอะ แล้วเจ้ากินหรือยัง เว่ยจือปรากฏตัว เขาเดินออกมาจากหลังกองไม้ฟืน ถามหลิวหยาเสียงเรียบ ดวงหน้างดงามปรากฏรอยยิ้ม ยังไม่กิน ข้าทำเสร็จก็นำมาให้ท่านก่อน ข้าค่อยกลับไปกิน เจ้ากินก่อน แต่ข้านำมาให้ท่านกินก่อน เว่ยจือไม่อยากเถียงกับนางอีก เว่ยจือเริ่มหวาดหวั่นว่าเขาคุ้นเคยกับหลิวหยามากขึ้น รู้นิสัยของนางดี นางมักวิ่งมาหาเขา นำอาหารและขนมมาให้ ไม่ว่าดึกดื่นแค่ไหน หลิวหยาทำเช่นนี้บ่อยจนกลายเป็นนิสัย เว่ยจือจึงเฝ้ารอที่จะได้พบหลิวหยาทุกวัน กลายเป็นเรื่องปกติระหว่างพวกเขา แต่ในหูของเว่ยจือได้ยินเสียงกระแนะกระแหน คำอิจฉา หยอกล้อ ทว่าเขาทำเป็นไม่ได้ยิน สตรีตรงหน้าเว่ยจือพลันถอนหายใจ นางเหลือบมองตรงมุมอับ ขอบกำแพง บนต้นไม้สูงรอบตัว ท่านลุงเว่ยเฉิง ท่านลุงทุกท่าน ในห้องครัวมีก๋วยเตี๋ยวเย็นหม้อใหญ่ พวกท่านไปกินเถอะ ฮูหยินผู้เฒ่าให้ข้าทำเผื่อพวกท่านด้วย ทุกวันพวกท่านต้องทำงานหนัก บรรยากาศเงียบเชียบก่อนหน้าปรากฏเสียงเคลื่อนไหวแผ่วเบา หากตั้งใจฟัง จะได้ยินเสียงลมพัดชายเสื้อโบกสะบัด หลิวหยา ทำไมเจ้าไม่บอกก่อนหน้า ข้าน้ำลายไหลแล้ว ข้าลืม ตอนเจ้าได้พบท่านลุงเว่ยจือ เจ้าลืมทุกอย่าง เว่ยเฉิงพุ่งตัวไปทางห้องครัว หลังเขาทุบอกตนเองอย่างขัดใจ ไม่รู้ว่าหลิวหยาหลงลืมครั้งแรก หรือนางไม่ได้ใส่ใจคนอื่นตั้งแต่แรก ถ้าเป็นอย่างหลัง ไม่รู้ว่าองครักษ์ลับคนอื่นพลาดของดีไปกี่ครั้งแล้ว หลิวหยาถูกเว่ยเฉิงหยอกล้อนางหน้าแดง นิ้วมือบิดไปมา นางเงยหน้ามองเว่ยจือ ไม่ว่ามองอย่างไรท่านลุงเว่ยจือดูดีที่สุด ไม่ว่าตอนเขากิน ตอนเขาวางสีหน้าเย็นชา ตอนเขาเหลือบมองผู้อื่น ตอนเขาเลิกคิ้วมองนาง ท่านลุงเว่ยจือน่ามองที่สุด หลิวหยาพลันตัวสั่น ท่านลุงเว่ยจือกำลังมองนาง เด็กสาวรู้ตัวว่าตนเองขวัญกล้ากว่าเดิม นางยืนมองท่านลุงเว่ยจือจนเขารู้สึกตัว เมื่อสบสายตารู้ทันคู่นั้น เด็กสาวก้มหน้างุด เว่ยจือเห็นสตรีปกปิดสีหน้าอยากรู้อยากเห็นจากผู้อื่น ทำให้เขาอยากยิ้ม เขายื่นจานเปล่าให้หลิวหยา กลับไปได้แล้ว รับจานมาถือไว้ หลิวหยาไม่ได้จากไปทันที ดวงหน้าเล็กก้มลงอีก ท่านลุงเว่ย อีกไม่กี่วันท่านต้องจากไป เหลือบมองหลิวหยา เว่ยจือว่า ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือไม่ ข้ารู้ ข้าจะรอท่านกลับมา ชั่วขณะนั้นในตาเปล่งประกาย สตรีร่างบางเงยหน้ามาสบตาของบุรุษ นางยิ้มหวาน รอยยิ้มของหลิวหยายิ่งกว่าดวงอาทิตย์เหนือศีรษะของเขาเสียอีก เว่ยจือในตาเข้มขึ้น ไม่รู้ว่าข้าจะได้กลับมาเมื่อไหร่ ไม่แน่ว่าข้าไม่อาจรอดกลับมา เว่ยจือไม่รู้ว่าทำไมเขาบอกหลิวหยาเช่นนี้ ถ้าเขาหวังให้เด็กสาวตัดใจจากเขา โดยคำพูดฟังดูโหดร้าย หรือเขาอยากให้หลิวหยาเลิกฝันในสิ่งที่อาจเป็นไปไม่ได้ เขาหลอกตนเองอยู่ หรือเขากลัวตนเอง เว่ยจือกลัวว่าหลิวหยาจะเฝ้ารออยู่ฝ่ายเดียว และสุดท้ายจะเป็นนางที่ถลำลึก ทว่าหลิวหยาบอก ข้ารู้ แต่ข้าจะรอท่านกลับมา ต่อให้ท่านไม่กลับมา ข้าจะใช้ชีวิตต่อไป คอยดูแลหนาลิงหวังและพระชายาแทนท่าน หลิวหยาว่าแล้วนางเอียงคอ ท่านลุงเว่ยจือ หรือท่านกลัวว่าข้าจะฆ่าตัวตายตามท่านไป เจ้าพูดเรื่องอะไร เว่ยจือในตาเข้มขึ้น ตายตามข้าไป หลิวหยาพูดออกมาแล้วนางหน้าแดงอีก ทว่าครานี้นางไม่หลบสายตาของเว่ยจือ หลิวหยาอยากให้เขารู้ความคิดของนาง ข้าจะไม่ตายตามท่านไป ถ้าท่านจากไปแล้วข้าจะรั้งอยู่ในตระกูลหลิว คอยปกป้องคนที่ท่านอยากปกป้อง ข้าจะมีชีวิตที่ดีและอยู่อย่างมีความสุข นางว่าแล้วตาฉายแววยืนกราน หลิวหยารู้ว่าในสายตาของคนอื่นนางดูอ่อนแอ ร่างบางอาจถูกลมพัดหายไปได้ทุกเมื่อ แต่นางไม่ใช่สตรีเช่นนั้น นางขี้อายและขลาดกลัวก็จริงแต่หัวใจของนางแข็งแกร่งดังเหล็กกล้า ถ้าไม่เพราะความรักที่มีต่อท่านลุงเว่ยจือ นางคงไม่ดันด้นมาอยู่ในบ้านตระกูลหลิว ตอนนางถูกคนรังแกและถูกทำร้าย นางอยากตายเยี่ยงคนขี้ขลาด นางเคยอยากหนีจากความอัปยศ ข้าเชื่อว่าใต้หล้ามีคนดีมากกว่าคนชั่ว ข้าอยากเห็นสิ่งสวยงามที่ข้ายังไม่มีโอกาสได้เห็น เหมือนตระกูลหลิว เหมือนคนในหมู่บ้านซิงฮวา ข้าชอบพวกเขา พวกเขาดีต่อข้า ข้าชอบหมู่บ้านซิงฮวา และข้าชอบท่านมาก หลิวหยาไม่กล้าพูดประโยคสุดท้าย แต่นางเบี่ยงกายเดินจากไปพร้อมตะเกียบและจาน ทุกคนในบ้านตระกูลหลิวฉลาดกว่าหลิวหยา ตัวนางเองไม่อาจเทียบได้กับความกล้าหาญของสองโต้น้อย นางชอบท่านลุงเว่ยจือมาก จนไม่อาจปกปิดจากคนในบ้าน ไม่ต้องพูดถึงท่านลุงเว่ยจือ เขาย่อมรู้ความคิดของนาง เพียงเขาไม่ยอมรับกับนางตรงๆ บางทีในสายตาของท่านลุงเว่ยจือ นางเป็นเด็กหญิง มีอายุไล่เลี่ยกับบุตรสาวของผู้อื่น แล้วอย่างไร นางไม่คิดว่าท่านลุงเว่ยจือแก่ นางแค่ชอบเขามาก ท่านลุงเว่ยจือไม่จำเป็นต้องตอบรับรักนาง ฐานะของนางประกอบกับเรื่องน่าอับอายเมื่อหลายปีก่อน นางไม่คู่ควรกับท่านลุงเว่ยจือ ขอเพียงนางได้อยู่ข้างกายเขาเหมือนตอนนี้ ได้เฝ้ามองเขาและคอยดูแลเขาด้วยตนเอง นางพอใจมากแล้ว เว่ยจือยังยืนอยู่หน้ากองไม้ฟืน เฝ้ามองแผ่นหลังบางจากไป อ่อนแอน ดูบอบบางและอ่อนแอ หลิวหยาผอมมาก ลมพัดแรงอาจทำให้นางปลิวได้ แต่นางกลับเผยท่าทางเข้มแข็ง ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ น่าประทับใจนัก สุดท้ายเว่ยจือร่างหายวับไป มุมปากของเขาอยากยิ้ม เวลานั้นในห้องครัวปรากฏศึกแย่งชิง เดิมหูหยินผู้เฒ่าหลิวเห็นว่าอากาศร้อนขึ้น ตอนหลิวหยาทำก๋วยเตี๋ยวเย็น นางบอกให้หลิวหยาทำให้มากหน่อย เผื่อองครักษ์ลับคนอื่นๆ พวกเขาคอยเฝ้าบ้านตระกูลหลิวทุกวัน ปรากฏว่ากลิ่นอาหารโชยออกไป เรียกพวกตะกละในบ้านบุกมาถึงห้องครัว ชีวิตนี้ข้าขอลิขิตเอง ภาคกำเนิดเจ้าแห่งพิษ ตอนที่ 70 เฉินว่านจินพักอยู่ในเรือนหลังใหม่ ห่างจากห้องครัวมากที่สุด แต่เข้ามาถึงห้องครัวเร็วกว่าองครักษ์ลับ ตอนเฉินว่านจินมาถึง หลิวจือชิวและซูชิงเหลียนกำลังถือชามใบใหญ่ พวกเขานั่งยองอยู่หน้าห้องครัว ทานก๋วยเตี๋ยวเย็นเงียบๆ เฉินว่านจินอิจฉา ตอนเข้ามาถึงก็วิ่งไปที่ตู้กับข้าว เขาฉวยชามและตะเกียบมาไว้ เปิดฝาหม้อพลางกลดา สารเลวสองคนนี้มีสุขร่วมเสพแต่ไม่รู้จักแบ่งปัน ข้าต้องลอบมาดูด้วยตนเอง พวกเจ้าไม่เรียกข้า ถ้าข้ามาช้ากว่านี้พวกเจ้าคงไม่เหลือให้ข้า ไม่เป็นไร จะกินอยู่แล้วทำไมต้องตะโกน เจ้าเบาเสียงลงหน่อย หรืออยากให้ท่านย่าได้ยิน หลิวจือชิวเตือนเฉียนว่านจินเสียงเบา อยากปรามเขา พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ ขโมยอาหาร มาขโมยอาหารกินจะต้องตะโกนด้วย เว่ยเฉิงและคนอื่นๆจะมาถึงแล้ว ข้าเดาว่าพวกเราคงแบ่งมาได้เท่านี้ เร็วเข้า ไปตักใส่จานอีก แล้วรีบไป ซูชิงเหลียนละเอียดรอบคอบกว่าเดิม ตอนเขาพูดยังมีสีหน้าเย็นชา เต็มไปด้วยแผนการมากกว่าแต่ก่อน เขาพูดประโยคยาว โจรขโมยอาหารสามคนลอบสบตากัน ตักก๋วยเตี๋ยวเย็นใส่ชามของตนเองอีก เอ พวกเราจะทำเช่นนี้จริงหรือ ในหม้อเหลือไม่เยอะแล้ว เว่ยเฉิงและองครักษ์ต้องแบ่งกันอีก 8-9 คน มองก๋วยเตี๋ยวเย็นที่เหลือในหม้อ เกิดชั่งใจ ฉินว่านจินคล้ายโจรกลับใจ ทำไมเจ้าไม่เทก๋วยเตี๋ยวในชามของเจ้ากลับไปครึ่งหนึ่ง หลิวจือชิวแนะนำ เฉียนว่านจินขยับชามของตนเองหนี องครักษ์ลับฝึกฝนตนเองมานาน ข้าได้ยินว่าพวกเขามีกฎเข้มงวด พวกเขาจะไม่ละเลยกฎ พวกเขาจะกินเท่าไหร่กัน แต่ไม่ต้องกินจนอิ่ม ถือว่าพวกเราแบ่งให้แล้ว ห้ามจะพูดไร้สาระ รีบไปจากที่นี่ ไม่ทันขยับเท้าออกจากห้องครัว เว่ยเฉิงเดินเข้ามาในห้อง เขาพูดเสียงดัง เอ นายน้อยเฉียน ท่านหมอซู คุณชายรองหลิว พวกท่านก็อยู่ที่นี่ หรือพวกท่านชอบกินก๋วยเตี๋ยวเย็นเหมือนกัน ถ้าพวกท่านแบ่งกันกินไม่พอ พวกเราจะไม่แย่งพวกท่านกิน ในฐานะองครักษ์ลับ พวกเราไม่ควรแย่งอาหารกับนายท่าน ห้องครัวอยู่ใกล้กับห้องโถง เสียงของเว่ยเฉิงย่อมไปถึงหูของผู้ใหญ่ในบ้าน ทันใดนั้นหูหยินผู้เฒ่าหลิวดังมา พวกเจ้าสามคนมาก่อเรื่องอีกแล้ว สามคนรวมกันอายุเกือบ100 ปี พวกเจ้ามาขโมยอาหารของผู้อื่นที่ทำงานหนักทุกวัน ไม่อายบ้างหรือ ไม้กวาดของข้าอยู่ที่ไหน พวกเจ้าไม่ก่อเรื่องสักวัน หรือไม่อยากให้ข้าเมตตาปราณีพวกเจ้าแล้ว อย่าหนี มาให้ข้าตีซิดีๆ เว่ยเฉิงเจ้าเยี่ยมมาก คนหนึ่งบอกแล้วเพ่นหนีไปพร้อมคนอื่น ร่างสูงกระโดดข้ามกำแพงรั้ว แล้วเหินร่างไปอยู่บนหลังคาบ้าน พวกเขาวิ่งรวดเดียวโดยไม่หันกลับมา หลังวิ่งหนีไม้กวาดของฮูหยินผู้เฒ่าหลิวหลายครั้ง พวกเขารู้ว่าควรทำอย่างไร ขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้วฮูหยินผู้เฒ่าจะไม่อาจทำอะไรพวกเขาได้ ฮูหยินผู้เฒ่าหลิววางไม้กวาดลงตรงมุมกำแพงรั้วบ้าน นางตบฝุ่นบนแขนเสื้อของตนเอง แล้วหย่อนก้นลงหน้าห้องโถง เว่ยเฉิงเจ้ากินกันก่อน ในหม้อมีก๋วยเตี๋ยวอีก หรือเจ้ายกหม้อไปให้คนอื่นด้วย น่าจะพอให้พวกเจ้าทั้งหมดได้กิน ข้าเก็บน้ำราดก๋วยเตี๋ยวไว้ต่างหาก กลิ่นหอมนัก บุรุษสามคนที่ขึ้นไปหลบบนหลังคาสำเร็จนั้นจนคำพูด ประหลาดนัก พวกเขารู้แล้วว่าทำไมก๋วยเตี๋ยวเย็นที่พวกเขากินเมื่อครู่นี้ถึงมีกลิ่นแตกต่าง กลายเป็นว่าก๋วยเตี๋ยวเย็นที่พวกเขาตักออกมายังไม่ได้ราดน้ำจิ้ม พวกเขาแอบมาขโมยกิน แต่ไม่ได้ริมรสอาหารครบถ้วน ก๋วยเตี๋ยวเย็นในชามของพวกเขาจืดชืด ท่านย่า ท่านย่า หลิวจือชิวและฉินว่านจินออดอ้อน เปลี่ยนอุบาย ถ้าพวกเจ้ากินในชามไม่หมด ห้ามพวกเจ้าลงมาจากหลังคา ตระกูลหลิวของพวกเราจะไม่ทิ้งขว้างอาหาร กินขอรับ พวกเราจะกินให้หมด ขอพวกเราลงไปราดน้ำจิ้มได้หรือไม่ ฮูหยินผู้เฒ่าหลิวว่า อยากราดน้ำจิ้ม ได้ ลงมา แต่ต้องให้ข้าลงโทษพวกเจ้าก่อน พวกเขาสามคนกระโดดลงมาจากหลังคาอย่างไม่ลังเล หันหลังให้ฮูหยินผู้เฒ่า ท่านย่าลงโทษพวกเราก่อน หมายความว่าอย่างไรขอรับ พวกเรากินหมดชามแล้ว ท่านจะหายโมโห ถือว่าพวกเราชดเชยความผิด ทว่าครั้งนี้ฮูหยินผู้เฒ่าหลิวดีใจมาก คนแรกถูกตีที่ศีรษะ อาหารในบ้านไม่พอ ทำไมต้องทำท่าเหมือนขโมย คราหน้าข้าจะไม่ปราณีพวกเจ้า โอ้ ข้ารู้ว่าท่านย่าใจอ่อนที่สุด เฉินว่านจินถูไถศีรษะบนหัวไหล่ของฮูหยินผู้เฒ่าหลิว แล้ววิ่งไปที่ห้องครัวเพื่อราดน้ำจิ้ม หลิวจือชิวตรงไปตรงมากว่า เขาจุมพิษแก้มเหี่ยวนั้น ทำไมท่านย่าน่ารักอย่างนี้ ข้ารักท่านที่สุด ท่านย่าหลิว ข้ากินเสร็จแล้ว ข้าจะช่วยท่านสั่งสอนสองคนนั้นเอง ท่านไปสนทนากับเพื่อนๆในห้องโถงต่อเถอะขอรับ ซูชิงเหลียนรวดเร็วไม่แพ้กันหลังเขาประจบฮูหยินผู้เฒ่า จากนั้นในห้องครัวเกิดเสียงอึกกระทึก สตรีในหมู่บ้านมานั่งสนทนาในห้องโถงเห็นเหตุการณ์ พวกนางอดหัวเราะไม่ได้ ไม่มีใครในหมู่บ้านไม่รู้ว่าคนในตระกูลหลิวมีชีวิตชีวาเพียงไร โดยเฉพาะเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้บ้านตระกูลหลิว พวกเขามักได้ยินเสียงฮูหยินผู้เฒ่าตวาดบุตรหลานในบ้านเกือบทุกวัน พวกเขาเห็นด้วยตาของตนเองว่าฮูหยินผู้เฒ่ายกไม้กวาดไล่หวดบุรุษในบ้านไม่น้อยกว่า10 ครั้ง หลังฮูหยินผู้เฒ่ากลับมานั่งในห้องโถง สีหน้าของนางหมองคล้ำเล็กน้อย ตอนพวกเขาจับกลุ่มกันมาก่อเรื่อง อีก2 วันเสี่ยวจินเป่าเป้ยและอาชิวก็จะออกเดินทาง ไม่รู้ว่าพวกเขาจะได้อยู่พร้อมหน้ากันอีกเมื่อไหร่ มีอะไรต้องกังวล พวกเขาโตแล้ว จะต้องออกจากบ้าน สุดท้ายพวกเขาจะกลับมา เพราะว่าที่นี่คือบ้าน ไม่ว่าพวกเขาไปไกลแค่ไหน พวกเขาจะต้องกลับมา คนหนุ่มสาวแตกต่างจากคนรุ่นพวกเรา พวกเราไม่เข้าใจเรื่องอื่น นอกจากทำนาทำไร่ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่บุตรหลานของพวกเราไม่เหมือนกัน ทุกครอบครัวในหมู่บ้านมีฐานะดีขึ้นกว่าแต่ก่อน มีใครไม่ส่งบุตรหลานไปเรียนหนังสือบ้าง ข้าเข้าใจว่าทุกคนต้องออกไปเรียนรู้โลกกว้าง พวกเขาควรมีโอกาส ไม่มีบิดามารดาคนใดอยากให้บุตรหลานมาลำบากเหมือนพวกเขา พวกเขาโตแล้วต้องออกไปข้างนอก สยายปีกบินสูงกว่าเดิม ต่อให้ผู้ใหญ่ในบ้านต้องทนกับความเงียบเหงา เพราะไม่มีบุตรหลานในบ้านมาล้อมหน้าล้อมหลัง พวกเขายังต้องกังวลไม่น้อย นี่เป็นเรื่องที่บิดามารดาไม่อาจหลีกเลี่ยง เพราะพวกเขารักบุตรหลานมาก หัวข้อสนทนาวนมาถึงเรื่องบุตรหลานในบ้าน ตอนสตรีสนทนาเรื่องบุตรหลานในบ้าน พวกนางมักหยิบยกเรื่องไม่ดีมาพูด แต่สีหน้าและแววตาดูภาคภูมิใจ หางตาเปื้อนยิ้ม รอยพับของหูหยินผู้เฒ่าขยายช้าๆ ต่อให้ลูกนกบินออกจากรังไป นกตัวอื่นเฝ้าอยู่ในรัง พวกมันจะคอยปกป้องรังเอาไว้ คอยหาหญ้าแห้งมาสร้างรังให้แข็งแรงและทนนาน วันคืนผ่านไป เดือนปีไม่หวนกลับ แต่พวกเขาจะเฝ้ารอบุตรหลานกลับมาบ้านเสมอ ในห้องครัว หลิวจือชิว เฉียนว่านจินและซูชิงเหลียน ไม่รู้ว่าพวกเขาเงียบลงตั้งแต่เมื่อไหร่ ทางเดินจากเรือนหลัง เฟิงชิงปายเดินออกมา เขาชะลอฝีเท้าโดยไม่รู้ตัว มาหยุดยืนอยู่หน้าแปลงดอกไม้ ก่อนถอยเท้ากลับไปเรือนหลัง